จริงๆแล้วอะ ทุกอย่างในบ้านเราอะค่ะอันนี้ฟังมาจากหมอช้างนะคะฟังมาจากหมอช้าง จริงๆแล้วอะ ที่ท่านได้มาอยู่กับเราที่บ้านนะคะ เขาเรียกว่าดวงดวงของเราอะไปจูนกับท่านได้เราถึงได้มีองค์มาอยู่ที่บ้าน แล้วบางบางบางองค์ล้างไปแล้วบางองค์ยังมีฤทธิ์อยู่เพราะอะไร เกิดจากหนึ่งเรามีท่านแล้วเราไม่พูดคุยเรามีท่านแล้วเราเห็นท่านเป็นบางอย่างที่วางไว้เฉยๆทำให้ท่านหมดฤทธิ์ไปในตัวท่านจะไปอยู่กับ อ่าองค์คือคืออ่าอันนี้เป็นความเชื่อเนาะ ท่านมีกายท่านมีร่างทิพย์กายทิพย์จิตทิพย์ ท่านสามารถแบ่งตัวเองออกเป็นล้านล้านดวงอะค่ะทุกคนเหมือนเหมือนสมมติว่าคนที่บูชาได้อะจะมีดวงจิตของท่านไปอยู่ด้วย นะคะในขณะที่เราขอร้องขอส่งบุญดวงจิตของท่านจะสว่างขึ้นมา ให้สังเกตนะว่าทำไมคุณขออะไรไม่ค่อยได้ แล้วก็ให้สังเกตนะว่าทำไมบางบ้านขออะไรก็ได้อ่าหนึ่งหนึ่งองค์เทพนะคะท่านจะมีร่างท่านจะมีร่างทิพย์กายทิพย์จิตทิพย์อ่าเป็นล้านล้านดวงแล้วเมื่อไหร่ก็ตามเมื่อคุณส่งบุญ จิตนั้นจะสว่างแล้วจิตนั้นสมมุตินะคะอ่ะครูยกตัวอย่างเนาะสมมติวันนี้ครูอ่ะเอ่อ พาพ่อแม่ไปกินข้าวยกตัวอย่างเลยนะพาพ่อแม่ไปกินข้าวแล้วในระหว่างที่ท่านกินอร่อยอร่อยแล้วท่านบางครั้งท่านลืมอวยพรเราหรือบางท่านบางครั้งท่านอวยพรเราก็ตามในขณะที่เราเห็นท่านกินอร่อยอร่อยในขณะที่เราเห็นท่านมีความสุขให้เราอะค่ะนึกถึงบุญที่เราทำเดี๋ยวนั้นเลย ขอบุญที่ข้าพเจ้าได้พาพ่อแม่มากินอาหารที่อร่อยอร่อยได้ดูแลท่านส่งถึงทันทีเลยนะต้องทันทีอ่ะเขาให้ส่งทันที สิ่งทิพย์อะค่ะจะได้รับภายในไม่เกินกี่นาทีนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำบุญอะไรก็ตามที่มันเกิดรู้สึกว่ามันเป็นบุญนะคะให้ส่งบุญทันทีถ้าเราไม่ส่งล่ะบุญนี้จะส่งไปไว้ที่ สวรรค์นะคะเขาเรียกว่าเป็นการไปสะสมเสบียงบุญที่สวรรค์แล้วได้คุณจะได้ใช้ก็ต่อเมื่อถึงเวลาอันควรนะไม่ใช่ว่าบุญที่คุณทำอ่ะคุณจะได้ทันทีได้รับทันทีไม่ใช่ค่ะไม่จริงค่ะนะคะอันนี้ฟังมาจากผู้รู้นะให้รู้เองรู้ไม่เป็นรู้ไม่ได้ศึกษามา เพราะฉะนั้นค่ะทุกคน เวลาเราทำบุญให้เรานึกถึงองค์เทพเลยส่งให้ท่านเลยอย่าไปเสียดายแต่ไม่ต้องเบิกบุญพร่ำเพรื่ออย่างที่ครูบอกนะคะ เบิกบุญให้เป็น ใช้บุญปัจจุบันให้เป็น แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาไวมาก แล้วใครที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นไม่ว่าจะเป็นอ่าองค์พระ คุณดูแลท่านเบอร์ไหน ท่านก็จะให้พรคุณเบอร์นั้น คุณละทิ้งท่านเบอร์ไหนคุณก็จะถูกท่านละทิ้งคุณเบอร์นั้นเช่นเดียวกันอยากจะบอกทุกคนนะวันนี้ถ้าคุณจะเบิกบุญได้คุณต้องส่งบุญให้สิ่งที่คุณน่ะ เอ่อหมายถึงว่าถ้าตัวคุณนะคะอยากได้อะไรคุณก็ต้องให้ไปก่อนนะคะ นะเหมือนครูอะค่ะ ครูอะส่งบุญจนชินเนาะพี่เนาะไม่ว่าเราจะทำบุญอะไรเราจะชอบส่งบุญแล้วเราอ่ะก็จะชอบให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราอะค่ะอยู่ในที่ที่ดีๆสะอาดสะอ้านแล้วเรารู้สึกอะค่ะว่าท่านมีตัวตน พูดกับท่านคุณดูนะเงินมันงอกได้อ่ะคุณครูก็ไม่รู้ว่าครูจะอธิบายพวกคุณยังไงนะคะฉะนั้นวันนี้คุณอาจจะยังไม่เชื่อถ้าคุณทำมันไม่มากพอคุณอาจจะยังไม่เชื่อถ้าคุณยังทำในสิ่งที่ครูบอกอ่ะยังไม่เต็มที่พอลองดูนะคะใครมาเจอครูคนนั้นโชคดีนอกจากคุณจะได้เรื่องงานขายครูเชื่อว่าสิ่งสำคัญกว่างานขายคือการทำจิตเราอะค่ะให้ดีก่อนวันนี้คุณอยากขายดีอยากขายได้อยากขายปังอยากรวยเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านแต่จิตใจคุณยังเสื่อมอยู่เลยคุณยังชอบนินทาว่าร้ายหรือคุณชอบว่าคนหรืออะไรจิตเรามันยังไม่สูงพอที่มันจะได้สิ่งที่สูง ทุกคนคะเงินและทรัพย์หลักหนึ่งล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านคุณคิดว่าคนมีบุญบารมีไหมต้องมีเพราะฉะนั้นคุณทุกคนเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมีเพื่อให้เราได้คู่ควร ครูไม่ได้เป็นคนแบบโอ้มีบุญบารมีสูงส่งไม่ใช่แต่ครูมาสร้างนะทุกคน ครูเป็นเหมือนพวกคุณทุกคนเลยค่ะ